ฉันจำบทคัมภีร์นี้ได้ และที่เห็นคือเขาเปิดผนึกที่6เมื่อยามแผ่นดินไหว โลกจะวินาศ ครับนี่ลาเลพูด
หนูโทรมาเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในนิวยอร์ก
ผู้คนไม่ได้เห็นผีมา30 ปีแล้ว
โอ้พระเจ้า
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ตาของเราเป็นหนึ่งใน Ghostbuster มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น
ฉันว่าเราเผลอเปิดประตูนรกเข้าแล้ว
เฮ้ย คิดถึงพวกเราไหม?